ถ้าเกิดเข้าผู้หญิงได้ตายซะอีดอกอีเหี้ย
น้องไหวปะเนี่ย
พี่แจ็ค
ครับ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์อะไร
เขาบอกเขาจ่ายไปแล้วอ่ะเขาจ่ายไปก่อนแล้ว
ตายนะอย่าแหละ
คนที่พี่เช่าอ่ะใครเบอร์อะไรเบอร์อะไร
ไม่เขาเช่าอีกทีหนึ่งเขาเช่าใหม่อีกทีหนึ่งไง
ไม่นั่นแหละหมายถึงว่าเบอร์อะไรครับเบอร์อะไร
3811
ฮัลโหลถามหน่อยดิไอวอปรับ volume เท่าไหร่
เปลี่ยนสีเป็นสี
ฮะ
เป็นสีรถเป็นสีรถ
นักข่าวมาแล้วบอกเลยมึงสวย
คอยเปลี่ยนอ่ะ
เดี๋ยวครับ
ไม่ดังเกินไปไม่นี่เกินไป10
เดี๋ยวได้รู้จักแจ็คฟุตไดมอนเฮด
เริ่ม 5 ทุ่ม 5 นาทีครับ
10 นาทีนะ
3811
เขาบอกเอ้
มี
one two three you and me
38
พี่ตั้มอีก10 นาทีพี่ตั้ม
ไม่อยู่ครับไม่อยู่มีแต่พี่แจ็คกี้นี่มานี่พี่ตั้มนักข่าวมา
เราจะต้องบอกว่า
ไม่ต้องคุยกัน
เจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอา
ฮัลโหลพี่นักข่าวมาถามพี่
ผมว่าวันนี้ EP พิเศษเลย
นักข่าวมาถามพี่เนี่ย
เหรอ
ใช่
พี่แจ็คไอ้บอลมานี่นี่พี่แจ็คไอ้บอลอยู่ไหนวะ
แต่เจนอยากสัมภาษณ์คุณตั้มด้วยนะได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้ครับคุณเจ
ไปเลยเพื่อนสามหาแล้วเพื่อน ไปเลยเพื่อน
เมื่อเหมือนเลย
สามหาแล้วเพื่อน
เมื่อเหมือนเลยนะ
ตั้มสะดวกให้สัมภาษณ์เลยไหม
ฮัลโหลครับวันนี้เราก็จะมาหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเอาโมจิเนียวชิวมู
แก้ข้างหน้าหน่อยพี่เขาสามารถพี่ข้างหน้า
โอเคค่ะเราไปตรงนู้น
ไอ้ตาไอ้บอลไอ้บอล
ได้ครับพี่แจ็คมานี่หน่อยไอ้บอล
เพื่อนนายต่อเราก่อนป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับให้ผมถอดหน้ากากไหมครับ
ครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะคุณซกมก
โอ้ดีครับผมไม่เจอกันตั้งหลายสิบชาติภพเลยนะเนี่ย
คิดถึงไหมคะ
โอ้คิดถึงอยู่แล้วครับอยู่ในใจเสมอ เมื่อไหร่จะให้จีบอะครับ
พี่แจ็คไม่น่าใช่นะพี่
เอาไม่ได้เหรอครับโทษทีนึกว่าเปิดทางไง
โอ้ป่านนี้คุณมีสาวเยอะแล้วมั้ง
ไม่มีครับไม่มีครับ
ใช่หรือเปล่า
ผมเพิ่งเข้ามาครับผมเข้ามา
อ๋อหมายถึงว่าที่นี่ใช่ไหมคะไม่มีสาวเยอะแต่มีเยอะที่อื่น
ไม่ใช่ครับไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเอางี้กันนะเทคที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวคุณโซโมใส่หน้ากากไปก่อนอย่าเพิ่งเปิดตัวนะและเดี๋ยวเจนจะถามคุณตั้มอันนี้เราแบบเอาแบบเราเตรียมกันเลยสวัสดีค่ะคุณมงบอล
สวัสดีครับ
อันนี้จะไม่มีใครรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเตรียมกันเลยนะเดี๋ยวเจนจะสัมภาษณ์คุณตั้มก่อนกับ
ฮะ
กับคุณบางบอลค่ะว่าแบบว่าเนี่ยแบบมีตัวละครลับอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างอะไรอย่างงี้
ยืนบังเขาไหม
โอเคไหมคะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเจนก็จะสัมภาษณ์คุณโซมกต่อโอเคไหม
ซกมกพี่แจ๊คพี่
ใช่ค่ะนี่ไงคือคุณโซมก
เดี๋ยวจะเป็นซกเล็กแล้วครับตอนนี้
เฮ้ยซกเล็กไม่ได้ซกเล็กซกเล็กคือคุณเป๊ปซี่
อ๋อโอเคครับตกลงครับผม
<laughs>
เป็นไงครับคุณนักข่าวสบายดีไหม
สบายดีค่ะ แล้วคุณสบายดีไหมคะ
โอ้สบายดีมากเลยครับ อยากเจออยู่ตั้งนานละไม่เจอสักทีลมอะไรพัดเรามาเจอกันอีกรอบหนึงครับเนี่ยเขาเรียกว่าผมลิขิตนะอันนี้
เช็ดเท้าหรือเปล่าพี่
ฮะโอเค
เปล่าเปล่า
โอเคค่ะ นั้นเจนขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ
ครับ
ได้ครับเฮ้ยแล้วมึงจะยืนบังกันทำไมเขานี่ให้ฮัลโหล
อ้าวก็คุณจะมาดูด้วย
มึงก็ยืนดีๆดิ
เขาบอกว่า one two three แล้วเราก็ผัดกันคนละคีย์
one two three you and me
ฮะ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
โอเคค่ะรบกวนนายมาเฮดเดินทางไหนก็ได้ ห้ามเดินผ่านหน้าเจนโอแค่นั้นพอค่ะ
เอ้ยอย่าไปเดินบังเขาอะ
ไอ้โปรโลมก็อยู่ตรงนี้ดีอ้วน
โอเคค่ะ นั้นเจนขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ
ครับ
ก่อนอื่นค่ะต้องขอถามคุณตั้มก่อนเลยว่าใน story ครั้งนี้ค่ะทางด้านของ Diamond Head เนี่ยได้ข่าวมาว่าได้ตัวละครลับมาด้วย คุณคิดยังไงถึงได้รับเขาเข้ามาอยู่ในแก๊งคะ
คือผมกรีดเลือดกรีดเนื้อตัวเองเพื่ออัญเชิญปีศาจ FiveM ขึ้นมาจากสุสานที่ ล้างอยู่
โบไอโบไอ
ใช่ครับ เรียกว่าเป็น
โบไอ
เรียกว่าใช่ครับนั่นแหละใช่ครับคุณบางบอล
แล้วพอเขาเข้ามาอยู่แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
คือรับรู้ได้ถึงพลังที่แบบสิ่งสถิตใน Diamond Head ทุกคนเลยครับ เพราะว่าคนคนเนี้ยที่อยู่ในสุสานเนี่ยที่ขุดขึ้นมาเนี่ยไม่ธรรมดา เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเหมือนแบบเป็น buff ให้แก๊งเลย ใช้คำนี้เลย เรียกว่าทำให้ทุกคนใน Diamond Head มีพลังเพิ่มขึ้นครับ
เรียกว่ามีไฟ
พลังของโบไอครับ
ถูกต้อง
พ่อโบไอ
ใช่ครับ แล้วก็เดอะโกดด้วย
เออ
แต่มันก็พูดปัญญาอ่อนเนี่ยเขางงกันว่าคืออะไรเห็นไหม
อะไรของมึง
เหมือนคุณอ่านใจเจนรู้เลยค่ะเจนกำลังงงว่าคุณกำลังพูดอะไรกันอยู่ตอนนี้
คือมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ได้อยู่แล้วไอ้กะสายฟ้า
มันมีพ่อในจิตวิญญาณ
ได้อยู่แล้ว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 
มีตัวตนอยู่จริงใช่เขามีตัวตนอยู่จริงครับ
ประมาณนั้นใช่ครับ
นั้นถามคุณบางบอลบ้างดีกว่าค่ะ พอเราได้ตัวละครลับมาแล้วเนี่ยรู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกถึงชัยชนะที่อยู่ตรงหน้าเลยครับ ไม่คิดว่าจะแพ้เลย เพราะอันนี้เป็นปีศาจ The Ghost เหมือนเป็นแบบเป็นพ่อเพื่อนของพ่อ The Ghost อ่ะ
ใช่เหมือนพวกแบบต่อยเก่งๆแบบเหมือนพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกล็อกลี่อ่ะ
เรียกได้ว่าพอคุณได้คนนี้มาปุ๊บเนี่ย เหมือนกับแบบว่าพลังของทั้ง Diamond Head เนี่ยก็คือจะเพิ่มขึ้นถูกไหมคะ เหมือนเป็นแบบว่าเป็น buff
ใช่ครับ
ได้ตัวบอสมาได้ตัวบอสมา
จิ๊กซอว์แบบชิ้นสุดท้ายอ่ะประกบเข้าแล้วอ่ะเนี้ย
เดี๋ยวบอสมา
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะงั้นก็ <laughs> อยากจะได้ยินเสียงปีศาจตัวดีแล้วใช่ไหมล่ะ
โอเคค่ะ นั้นวินาทีนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดตัวตัวละครลับ Diamond Head ค่ะ
เจอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณซกมกรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาอยู่ Diamond Head แล้ว
อ๋อ คือรอบนี้น่าจะพิเศษสุดๆเลยครับ เพราะว่าผมต้องบอกงี้เลยว่า Diamond Head ชุดปกติเนี่ยเขาเรียกว่ายังไม่รวม3ประสาน
จริง
สองประสานหัวแหลมอะเหมือนแพนกวินจักรพรรดิอะ
เหมือนแมสซี่เนย์มาร์ซัวเรสอะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า Diamond Head เนี่ยขาดอยู่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่บางบอลบอกเลยครับ แล้ววันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงแล้ว
จริง
จริง
นี่แหละครับคุณรอดูเลย ว่าเวลาปีศาจรวมตัวกันนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าอย่างนี้แสดงว่าคุณก็ยอมรับดิคะว่าตัวเองเป็นปีศาจใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ <laughs> ผมก็แบบพูดในนามพูดในนาม
ตัวเขาอาจจะไม่ใช่แต่จิตวิญญาณเขาเป็นโบไอครับ
ครับโบไอฮะผมไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร
โยมทูตครับเหมือนพวก devil อ่ะเหมือนพวก evil อ่ะ
ใช่ฮะ
โอเคค่ะ
ก็ The Ghost นะครับ
นั้นขอถามต่อเลยค่ะ
ครับ
ในวันนี้ค่ะ คุณซกมกตั้งเป้าไว้ว่า คุณอยากจะเด็ดหัวใครใน SMD คะ
อ๋อมันมีอยู่ครับมันมีอยู่หลายคนเลยครับ แบบพวกโจทย์ผมเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แบบไอ้พวกเดี๋ยวผมจะล้างแค้นให้น้องผมด้วยน้องผมมันโดนดึงไงน้องผมมันโดนทิ้งไปไง
นะครับ
เดี๋ยวขอล้างมือหน่อย
ขอทราบเป็นชื่อสักนิดนึงได้ไหม
เดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้บอลพูดครับเดี๋ยวให้บอล
พูดชื่อไอ้พวกทิ้งแก๊งไอ้บอลพูดชื่อพวกทิ้งแก๊งเว้ย
มีโอชานาแกครับ ได้ดิบได้ดีแล้วก็ทิ้งไปทิ้งในวันนี้ไป
ว่าไป
แล้วก็บัตไลเยียครับที่อยู่เชียงใหม่เชียงใหม่
อันนี้ตัวเฮียเลยนะอันนี้ตัวเฮียเลยนะเจ้าตีแกงไดมอนด์แตกเลยนะตัวเฮียเลย
ไม่ผมต้องเรียกพี่ชายของผมมาล้างแค้นให้
นี่แล้วก็จะมีอีกคนนึงครับนี่ผมจะเด็ดหัวเขาพี่เด่นที่พี่เด่น SMD ครับ
อ๋อ
เลย
เด่น SMD มีคนชื่อเด่นด้วยอะค่ะ
เดี๋ยวนักข่าวจะเห็นนะเดี๋ยวนักข่าวจะเห็นในวงไฟเดี๋ยวนักข่าวจะเห็นในวงไฟอันเนี้ยมันคือชื่อ
ต้องจับตามองเป็นพิเศษเลยใช่ไหมถ้าเกิดคุณวิ่งไปหาใครคือคนนั้นเลย
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ผมบอกเลยว่างานนี้พังกันไปข้างอ่ะ
ว้าวว้าว
โอ้โหคือกะเขาเอาเขาพังเลยงั้นเลยเหรอคะ
ไม่เขาก็เราอะครับต้องพังกันไปข้างหนึ่งอะ
ไม่มึงก็กูไอ้ค่ายมวยที่พี่แจ็คเขาจะสื่อ
เพชรมันแข็งแกร่งเพชรไม่มีวันแตกสลาย
ใช่ฮะ
สุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ทั้ง3ท่านค่ะฝากอะไรถึง SMD หน่อยค่ะเป็นทีละท่านก็ได้ค่ะ
โดนกูแน่ครับนี่
ดูก็รู้เหนือกว่าเยอะ
เดอะโกส
โอ้ยเหี้ยไปเลยสัตว์เฮ้ยต้อง
ไปประชุม
โอเคครับประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณนักข่าวคิดถึงเสมอครับคิดถึงเสมอครับคิดถึงเสมอครับ
อาวุธมึงหายแน่
ขอเบอร์ไว้ได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับได้เอาเบอร์ชีวิตจริงหรือว่าอะไรครับอ๋อโทษทีครับ85412ครับ หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่น โอเคลงเมมเลย
ถูกไหมคะ
ถูกครับถูกครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยสักรูปหนึ่ง
ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับได้
เอาสองรูปเลยไหนๆก็ไหนๆเอาแบบว่าใส่หน้ากากเท่ๆรูปหนึ่งกับอีกรูปหนึ่งไม่ใส่หน้ากาก
ได้ ครับได้ เอาตรงไหนครับเอาตรงนี้นะ
ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ ถอดหน้ากากได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณซกโม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ็คพี่แจ็คนั่น
มา
โดน ขอโทษครับ